สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมไปเจอ งูเหลือมหนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่มากได้ประสานนะครับไปยังนะครับเทศบาลท่าฬ่อนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้บังคับบัญชานะครับ และเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ของเทศบาลท่าฬ่อนะครับ วันนี้ผมได้ประสานเข้าไปนะครับ แล้วร้องขอให้มาช่วยจับงูนะครับ ใช้เวลาไม่นานจริงๆนะครับ เขาเดินทางมาช่วยนะครับ เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปจับงูนะครับ เพื่อปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวไปตามดูกันนะครับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ มีความสุดยอดแค่ไหนครับผมไปตามดูกันครับ
เห็นปะ ดูสิแกยังสุดมือถ้าแกให้ผมอะ
โอ้โห
จับง่ายเลย
ขึ้นหลังฟาด
นี่นะครับเป็นการ จับงูเหลือมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเทศบาลท่าฬ่อนะครับ ล็อกตัวไว้เรียบร้อย แต่แรงเยอะมากนะครับ สู้มาก สุดยอดเลยครับ
เนื้อตัว
นี่ครับดูนะครับ มันตัวใหญ่มาก มันสู้มากนะครับ
ใส่ไปทั้งนั้นแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเชือกนี้มัดไปเลย
โอ้โห
เฮ้ย รูดไปเอาเนี่ยเชือกนี้มัน
ก็นะครับได้รับความช่วยเหลือนะครับจากเทศบาลท่าฬ่อนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ แจ้งไปปุ๊บนี่มาเลยนะครับ ไวมากนะครับไวจริง ๆ ก็ต้องขอขอบคุณผู้บังคับบัญชานะครับและเจ้าหน้าที่นะครับที่ ร้องขอมาแล้วก็รีบเข้ามาช่วยนะครับ ขอบคุณเทศบาลท่าฬ่อครับ ก็จับงูได้เรียบร้อยนะครับ เจ้าหน้าที่จากเทศบาลท่าฬ่อนะครับ ก็ใช้ความรุนแรงให้น้อยที่สุดนะครับ ให้น้องเนี่ยบาดเจ็บน้อยที่สุดนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับผู้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่นะครับของเทศบาลท่าฬ่ออีกครั้งครับ รวมแม้กระทั่งกู้ภัยท่าฬ่อนะครับ ใครนะครับที่มีความเดือดร้อนหรือว่าต้องการขอความช่วยเหลือนะครับ เทศบาลท่าฬ่อนะครับ ผมบอกได้เลยว่าทำงานไวแล้วก็เข้าพื้นที่ได้ไวมาก ผมประสานไปแป๊บเดียวนะครับ เขาเข้ามาในพื้นที่นะครับ ถ้าใครเดือดร้อนหรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับ เทศบาลท่าฬ่อของเรานะครับ พร้อมนะครับที่จะดูแลประชาชนในหมู่บ้านแล้วก็เขตใกล้เคียงนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ เทศบาลท่าฬ่อและผู้บังคับบัญชาทุกๆท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ที่เดินทางเข้ามาช่วยเหลือในเคสนี้นะครับ ขอบพระคุณครับ